ผู้กำกับเกาหลีช่างกล้า กล้าที่จะถ่ายเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนนี้ ผ่านเรื่องราวของหญิงวัย หกสิบเก้า ปี ที่ถูกทำร้ายโดยชายหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี ภาพยนตร์เรื่องนี้นำหัวข้อที่ละเอียดอ่อนนี้ไปสู่หน้าจอขนาดใหญ่ฮอโยจองปีนี้อายุ หกสิบเก้า ปี เนื่องจากปัญหากระดูกและข้อ ควรไปโรงพยาบาลเพื่อรับทำการรักษา แต่แล้วในการรักษาเดียว เธอถูกพยาบาลทำร้าย หลังเหตุการณ์ คุณฮอโยจุงกลับบ้านเอง เธอเก็บหลักฐาน แต่ปล่อยให้มันเป็นไป ไม่กี่วันต่อมา เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะไปแจ้งความกับตำรวจ เนื่องจากอายุต่างกัน สี่สิบ ปี ตำรวจที่ได้รับคดีดูประหลาดใจมาก แม้ได้ยินว่าพยาบาลชายอายุ ยี่สิบเก้า ปี มีคนเอหัวเราะดังลั่น เนื่องจากอายุต่างกัน สี่สิบ ปี ดังนั้นในสายตาของตำรวจ คดีนี้ไร้สาระมาก เส้นทางสู่การดำเนินคดีของเธอจะไม่ง่าย เมื่อตำรวจสอบปากคำ ชื่อจุงโฮปฏิเสธอย่างไม่แยแส แต่เมื่อป้าฮอโยจองแสดงหลักฐานให้เขาดู แล้วจุงโฮก็เปลี่ยนคำให้การทันที เขาบอกว่าไม่มีใครบังคับใคร รู้จักกันมานานแล้ว บ้านอยู่ใกล้กัน บังเอิญเจอและทักทาย โรงพยาบาลที่ป้าฮอโยจองกำลังรับการรักษา คือโรงพยาบาลที่เขาแนะนำ จึงไม่มีการล่วงละเมิด แต่ป้าฮอโยจุงบอกว่าเธอสองคนไม่รู้จักกัน ต้ามาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ อดีตเพื่อนร่วมงานพยาบาลลีได้แนะนำต้ามา เห็นคำให้การของพวกเขาขัดแย้งกัน ตำรวจส่งคนไปสอบสวนทันที พบว่าจุงโฮเป็นที่รัก และในโรงพยาบาลที่นางฮอโยจุงเคยทำงานเป็นพยาบาล แล้วไม่มีใครเหมือนนางพยาบาลลี เมื่อเช็คกล้องที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต เห็นฉากคนสองคนคุยกัน ตำรวจเลยคิดว่า เป็นไปได้ว่านางสาวฮอโยจุงสับสน ลืมเรื่องนี้ไปเลย พวกเขายังค้นพบเพิ่มเติม จุงโฮและแฟนสาวกินข้าวต่อหน้า พวกเขากำลังจะแต่งงาน ไม่มีเหตุผลที่จะทำร้ายผู้หญิงวัย หกสิบเก้า ปี คดีของฮอโยจุงถูกศาลตีกลับ เธอเอาแต่ถามตำรวจ ถ้าเหยื่อเป็นเด็กสาว เขาจะถูกจับไหม เสียดายที่เธอไม่ได้รับการตอบกลับ ใช่แล้ว ในกรณีนี้ อาชญากรไม่ได้รับโทษ และเหยื่ออยู่ภายใต้การสอบสวน จากบนลงล่าง จากในสู่ภายนอก มีคนมองหาเหตุผลในการต่อสู้กับเหยื่อผู้หญิงอยู่เสมอ เช่น ตำรวจถามเธอว่าเธอสับสนไหม ช่วงนี้คุณขี้ลืมหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้ ไม่ชอบทำให้ตัวเองแก่แต่ยังแต่งตัวตามแฟชั่น ป้าฮอโยจองไม่ตัดผมสั้นเหมือนใครหลายคน แต่ผมก็ยังไว้ผมยาว ถึงแม้บนหอไม้หันอากาศว่าจะมีแต่งอกก็ตาม แต่ยังคงสง่างามมาก ป้าฮอโยจองชอบว่ายน้ำ แถมยังรู้วิธีฟิตหุ่น แต่สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการถูกทารุณกรรมอย่างไร คดีถูกเพิกเฉยเหมือนเอามีดมาแทงใจเธอ สามีเสียชีวิต ลูกสาวคนเดียวก็ไม่สนใจ ความหวังของการฟ้องร้องที่ประสบความสำเร็จนั้นเบาบางลงเรื่อยๆ สิ่งเดียวที่เธอสนับสนุน มีแค่นายดงอินขีดกลางเจ้านายเก่า เธอเคยเป็นพยาบาลของนายดงอิน ในความทรงจำของภรรยา ก็เปิดร้านหนังสือหลังจากที่เขาเกษียณ และเชิญคุณฮอโยจุงมาทำงาน ทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน ดูเหมือนว่าจะมีที่หลบภัย ป้าฮอโยจองรู้ทัน เธอเรียกนายดงอินว่า ท่าน รักษาระยะห่างระหว่างเจ้านายและลูกน้อง รู้จักกันมาหลายปี นายดงอินเชื่อว่าเธอไม่ได้โกหก เขารวบรวมหลักฐานเพื่อช่วยเธออย่างเงียบๆ คุณดงอินรู้เพราะจุงโฮไม่มีเงินซื้อบ้าน ครอบครัวของแฟนสาวจึงไม่ชอบเขา เพราะเขาอยากจะระบายความโกรธให้ป้าฮอโยจอง เขาตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับครอบครัวของจุงโฮแฟนสาวของเขา แต่ก็ขาหักกระทันหัน ลูกชายแสดงทัศนคติ แม้จะไม่ได้ต่อต้านสองตายายที่ดูแลกัน แต่เขาจะไม่ เข้ามามีส่วนร่วม ฟังคำพาดพิง ป้าฮอโยจุงย้ายออกไปตอนกลางคืน ทำงานเป็นพยาบาลผู้ป่วยต่อไป ถึงแก่แล้ว แต่ยังต้องดำเนินหน้าต่อไป เธอกำลังจะปล่อยวางคดี จากนั้นก็ค้นพบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ปรากฏว่ามีพยาบาลหลีตัวจริงอยู่ในโรงพยาบาล แต่เธอยังไม่ได้สอบใบรับรอง โรงพยาบาลกลัวโดนสอบสวน นั่นเป็นเหตุผลที่โกหกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ป้าฮอโยจองจำผิดจริงๆ นี่คือคนที่ส่งเธอไปโรงพยาบาล ไม่ใช่พยาบาลลี ป้าฮอโยจองก็นึกขึ้นได้ว่าอยากจะขอให้เธอเป็นพยาน แต่หลังจากที่ได้ยินเรื่องราวของเธอ แล้วอีกฝ่ายก็ปฏิเสธ แม้โทษว่าเธอประมาท ป้าฮอโยจองโต้กลับ แล้วต้องระวังอะไร เมื่อเตรียมออกเดินทาง จากนั้นเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าผ้าเช็ดตัวตกบนพื้น คำพูดแบบนี้ทำให้เธอจำได้ จริงด้วยตัวเองได้เจอกับพยาบาลคนนั้น เขาหยิบผ้าเช็ดตัวที่ตกบนพื้นให้เธอ ตอนนั้นนายดงอินกำลังซื้อไวน์อยู่ ป้าฮอโยจองลืมเรื่องนี้ไปทันที ใครจะคิดว่าชื่อจุงโฮจะติดอยู่ คืนนั้นตำรวจพบเธอ หวังว่าป้าจะเผชิญหน้ากับพยาบาลคนนั้น แต่ไม่มีพยาน การเผชิญหน้าก็ไร้ประโยชน์ เธอถามตำรวจ ถ้าเธอยังเอกต่อยอยวันรุ่น คนนั้นจะโดนจับไหม แผ่นคำพิพากษาระบุว่า ชายหนุ่มไม่มีเหตุผลที่จะทำร้ายหญิงชรา อคติของสังคม น่ากลัวกว่าโดนทำร้ายตอนอายุ หกสิบเก้า คุณดงอินหาที่อยู่ใหม่ของป้าฮอโยจุง ยอมรับว่าเคยสงสัยเธอ แต่เขาเข้าใจถ้าเราแก่และอ่อนแอมาด้วยกัน โดยไม่ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วใครล่ะที่เต็มใจที่จะช่วยพวกเขา ป้าฮอโยจองปฏิเสธเจตนาดีของเขา เธอไม่ต้องการให้นายดงอินมาเจอปัญหานี้ แต่เธอไม่ยอมแพ้ ถือกระดาษคำบอกเลิกไว้ในมือ เธอตัดสินใจไปบ้านแฟนสาวของจุงโฮ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรม แต่ดูสาวสวยที่กำลังสนุกสนานกับครอบครัวของเธอสิ ป้าฮอโยจองไม่อยากทำลายความสุข กำลังจะแต่งงานมีลูก ใครจะคิดว่าระหว่างทางกลับจะเจอพยาบาลคนนั้น เขามีอาการตกใจ ลองนึกภาพฉากที่พ่อตาเผาเสื้อผ้าของทารกแรกเกิด และเด็ดเดี่ยวที่จะไม่แต่งงานกับลูกสาว ดวงตาของเขาดูร้ายราวกับอยากจะกลืนกินป้าฮอโยจุงทั้งเป็น เขาดูถูกเธอ ทำไม ลืมไปแล้วว่าฉันเป็นใคร เมื่อวานคุณรู้สึกดีไหม มองไปที่พยาบาลข้างหน้า ไฟแห่งความโกรธลุกเป็นไฟในหัวใจของป้าฮอโยจุงอีกครั้ง ถ้าคนเลวไม่ได้รับการลงโทษ ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเขาจะกลับใจ เธอเลิกฟ้อง แต่หยิบปากกาขึ้นมา จดเรื่องในแบบของเธอ เธอจดบันทึกสิ่งที่เธอทำ แล้วเอาไปวางบนชั้นดาดฟ้าของโรงพยาบาล ปล่อยให้ลมพัด ป้าฮอโยจุงเขียนประโยคดังนี้ บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันอาจทำให้คุณไม่สบายใจ แต่ฉันก็ยังอยากจะรวบรวมความกล้าที่จะพูดมันออกไป เพราะฉันยังมีชีวิตอยู่ หนังเรื่องนี้หลังจากถูกฉายออกมา ผู้ชายจงใจประมาทเลินเล่อ แม้จะสงสัยในความถูกต้อง พวกเขาไม่รู้ว่าผู้กำกับได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริง โชคร้ายที่ป้าฮอโยจองถูกทำร้ายตอนอายุ หกสิบเก้า ในความเป็นจริง เหลือไม่แยกเด็กกับผู้ใหญ่ โปรดอย่าปล่อยให้พวกเขาได้รับความเสียหายอีกต่อไป